ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน แล้ววันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับไบร์ทอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะไบร์ทนะคะก็ตามคำเรียกร้องนะคะจาก part ที่แล้วนะคะที่ไบร์ททำนะคะ คลิปนะคะ top ห้า blush on เนาะ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็น palette อายแชโดว์งานดวงตากันบ้างนะคะทุกคน ซึ่ง ปีนี้เนี่ยไบร์ทจะพยายามทำให้ครบทุกสัดส่วนของเครื่องสำอางบนหน้าให้ครบนะคะ ทุกคนก็จะพยายามทยอยลงนะคะ อาจจะไม่ได้ลงคลิปที่แบบว่าที่ชอบรวมๆเป็น palette เป็นรองพื้นให้มันติดถี่ๆกันเนาะเดี๋ยวแบบว่าคนมันจะตามดูไม่ทันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะพยายามไล่ๆนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่ได้ขนมาประมาณห้าอันเนาะเพราะว่าซึ่งพาเลตตาเนี่ยมันจะมีค่อนข้างที่จะแบบเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ทุกคนเนาะแล้วก็หยิบมาใช้บ่อยนะคะ แล้วก็ด้วยความแบบโทนสีบ้าง หรือว่าสถานการณ์ที่เราต้องใช้แค่ everyday หรือว่าแบบเออแบบทางการหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็มีหลายเฉดหลายโทน แต่ว่าอาจจะมีโทนซ้ำๆกันบ้างก็ อย่าบ่นกันนะคะทุกคนเนาะซึ่งใน palette หนึ่งเนี่ยมันก็จะมีหลายเฉดสี แต่ว่าเป็นสีที่ไบร์ทรู้สึกว่าเออหยิบมาแล้วก็ชอบนะคะ ทุกคนงั้นนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะคะว่าจะมี eyeshadow palette ตัวไหนบ้างนะคะ ทุกคนที่แบบว่าชอบเหมือนกันไปดูกันเลยค่ะเอานะคะ มาเริ่มด้วยตัวแรกกันก่อนเลยเนาะซึ่งตัวนี้นะคะไบร์ทได้ลองไปเมื่อไม่นานมากแต่ก็ทำรีวิวไปแล้วนะคะ แต่ว่าชอบเพราะว่า pigment ชัด สีสวย ติดทนไม่ค่อย fall out ทาไปแล้วตาคือจึ้งมากแล้วก็ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมีหลายเฉดสี ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีถึง หก สีนะคะ นั่นก็คือน้องตัวนี้เลยเข้าโผล่มานะคะนี่ เป็นของ โฟร์ ยู ทู นะคะทุกคนนะคะนี่เป็นอายแชโดว์ที่เขาออกมารุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะทุกคนเนาะก็อันนี้เป็นเบอร์ ศูนย์ห้า นะคะ นี่ Lady of the Lake นะคะ by โฟร์ ยู ทู เนาะซึ่งด้านในนะคะ สีเบอร์ ศูนย์ห้า ก็จะประมาณนี้ รุ่นนี้เนี่ยมีหลายเฉดสีมากนะคะทุกคนเนาะแต่จะบอกว่าสีน้องเขาเนี่ย ชัดไม่ไหวนะคะ จะให้ดูนิดนึง อืม ปาดไปแล้วสีแบบนี้เลยจ้ะ คือ pigment ชัดไบร์ทชอบ palette ที่ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่อ่อนอะคือไบร์ทชอบอ่อนความอ่อนบางทีเราก็ชอบใช่ปะแต่เราต้องการความรู้สึกแบบว่าเออให้มันแบบติดบ้างก็ดี ไม่ใช่แบบอ่อนแบบไม่ติดเลยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง โฟร์ ยู ทู เนี่ยมี palette หลายคอลเลกชันแล้วนะคะ ที่ออกมาแล้วก็ทำ เนื้อสีค่อนข้างดี ซึ่งไบร์ทชอบรุ่นนี้สุดเพราะรู้สึกว่าเออด้วยความที่มันเป็นสี่หลุม แล้วเราไม่ได้ชอบ palette อะไรที่มันแบบใหญ่เทอะทะเว่นเวอร์อะไรอย่างเงี้ย คือ รู้สึกว่าเป็นความคิดส่วนตัวหรือเปล่าคือแบบว่าไม่ชอบแค่แบบเออแบบ palette แบบพกพามินิมอลอะไรเงี้ยให้มันครบจบแล้วมันก็ง่ายดีอะไรเงี้ยก็คือรู้สึกว่าชอบในส่วนนี้นะคะแล้วก็สีเนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือดีงามมากนะคะถ้าใครยังไม่ดูคลิปรีวิวเนี่ยสามารถย้อนไปดูได้นะคะอันนี้ราคาหลักร้อยนะประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวจะใส่ราคาไว้ให้ในใต้คลิปวิดีโออีกทีหนึ่งนะจ๊ะต่อไปนะคะที่ไปใช้ในวันนี้เลยนะคะทุกคนตาไปนะคะก็คือใช้ตัวนี้นะคะเป็นของ I'm meme นะคะเป็น palette ฝั่งเกาหลีกันบ้างเนาะเมื่อกี้เป็นของไทยนะคะนี่ก็เป็น I'm meme นะคะทุกคน Make in Korea นะคะเป็นแบรนด์ที่แบบเกาหลีเกาใจอันยองเวอร์แล้วแบบ packaging คือน่ารักมากทุกคนเนาะ อันนี้ก็มีประมาณสามเฉดสีนะในรุ่นนี้นะคะซึ่งสีที่ใบใช้เป็นเบอร์ศูนย์สองนะคะนี่ ด้านในเขานะคะก็จะมีเนื้อ matte นะคะแล้วก็เนื้อ shimmer glitter นะคะอยู่สีหนึ่งเนาะแล้วก็มีสี blush on มาให้ด้วยนะคะหนึ่งสีนะคะซึ่งมันเป็นข้อดีมากทุกคนเราแทบจะไม่ต้องพก blush on ไปเลยเพราะว่าเหมือนเขาเนี่ยได้คิดสีมาแล้วนะคะอย่างสีน้ำตาลเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยน้ำตาลเข้มเนี่ยที่มันแบบออกดำเนี่ยใช้ไปทำอะไรเอาไปแบบคัดเบ้ากรีดอายไลเนอร์แบบกรุบๆแบบฝุ่นได้นะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขานิยมแบบว่าเออเอาเป็นแบบอายไลเนอร์ชัดๆเนี่ยไปกรีด เป็นอายไลเนอร์แทนแล้วนะทุกคนเนาะช่วงนี้ก็คือมาแรงมากแล้วก็สีเนี่ยคุมโทนดีนะคะสีขาวเนี่ยที่อันเนี้ยไว้ใช้ทำอะไรก็คือเอาเป็น base ตาไปเลยเนาะบางคนแบบ ตามีความค่อนข้างที่จะคล้ำอย่างเงี้ยก็ใช้สีที่สว่างไปแล้วก็ลงสีอื่นทับอาจจะเลิศมากแต่แนะนำว่าให้ลง eye primer ด้วยก็จะดีมากและตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันพกพาง่ายนะคะและอย่างที่บอกว่ามันมี blush on ไปในตัวก็คือชอบอยู่แล้วนะคะแล้วก็งาน palette เกาหลีอ่ะมันดูแบบไม่โบ๊ะบะไม่จึ้งเกินไปอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเกลี่ยค่อนข้างง่ายนะคะแล้วก็ pigment น่ารักมากดูดิ นี่ก็คือตาวันนี้ใช้ตัวนี้นะคะของ I'm meme เนาะน่ารักมาก palette แบบกุ้งกริ้งปริงยองน่ารักชอบมากนี่ถ้าจำไม่ผิดราคาน่าจะประมาณห้าร้อยหกร้อยนะคะทุกคนเนาะแต่ว่าคุ้มนะคุ้มชอบมากอันนี้อันต่อไปเลยกันดีกว่านะคะเป็นชิ้นที่เขาออกมาใหม่นะคะแล้วก็เป็นแบรนด์ไทยที่เป็นรู้สึกว่าถูกและดีนะคะแล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะนั่นก็คือของเมลินดานะคะตัวนี้เลยเนาะเป็นเบอร์ศูนย์สี่ Custard and Cream นะคะทุกคนเนาะเป็นเฉดสีใหม่ซึ่งตอนแรกเขาออกมาประมาณสามสีแล้วก็มีสีเพิ่มมาศูนย์สี่กับศูนย์ห้านะคะอันนี้เป็นเบอร์ศูนย์ห้านะคะทุกคนนี่ คือสีแบบมีความแบบน้ำตาลส้มทองเป็นสี earth tone แบบสีแบบ everyday jingle bell สามารถใช้ได้ทุกวันเห็นปะ คือสีน่ารักมากทุกคนคือใบอะชอบมากเนื้อ glitter เขาเนี่ยแบบเดี๋ยวให้ดูอีกอันนึง ชอบความเนื้อ glitter นี่นี่นี่สีที่ออกทองทองนะคะอุ้ยจะหล่น นี่ คือแบบเล่นสีเล่นเงาดีเวอร์แล้วก็เนื้อ matte เนี่ยก็ดีเลยแล้วใบก็เคยใช้ทำคลิปแบบเครื่องแต่งหน้าเครื่องสำอางอะไรประมาณ how to อะไรเงี้ยก็หยิบมาใช้บ่อยแล้วแบบชีวิตประจำวันก็ใช้บ่อยเพราะว่าสีมันแต่งง่ายแต่งได้ทุกวันแล้วก็มีทั้งหมดกี่สีเนี่ยสิบสองสีถือว่าคุ้มนะคะแล้วก็ราคาประมาณ สามสี่ร้อย เองอะทุกคนแล้วก็ตลับ ไม่ได้ใหญ่เกินยังสามารถพกพาไปได้อยู่ก็ยังแบบชอบนะคะทุกคนชอบอะไรที่มันเบาๆอ่ะไม่ชอบอะไรที่มันแบบหนักเป๋าอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบ ความ palette ยาวอะไรเงี้ยอาจจะแบบ ไม่ประหยัดพื้นที่นะคะ กับการที่ว่าเราต้องเดินทางไปอะไรเงี้ย แต่ว่าช่วงนี้ก็พักก่อนเนาะ อ่ะ ไปอันต่อไปกันเลยจ้า แบรนด์เกาหลีอันยองอีกแล้วนะคะทุกคน ก็เป็นตัวนี้เลยนะจ๊ะ นี่ เป็นของ Intudy นะคะ นี่ เป็นชื่อรุ่นว่า Muhly Romance นะคะทุกคนเนาะ สีแบบน่ารักมาก มีความตุ่นๆ แบบความแบบบ่มบ่มกำกำหน่อยเนาะ ก็คือเป็นแบบงานแบบไม่ได้ชมพูแบบหวานมากนะคะ เป็นชมพูที่แบบละมุนตุ้นตุ่นตุ่นอะไรเงี้ย แล้วไปรู้สึกว่าสวยมาก แล้วอันเนี้ยคือไปซื้อมาคือรู้สึกว่าคุ้มค่ามากแก่การซื้อ รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความเก้าช่องอ่ะ ไปชอบ palette เก้าช่องของ Intudy อยู่แล้วนะคะ รู้สึกว่าเออมันสวยมันน่ารัก มันใช้งานได้จริงนะทุกคน แล้วก็ pigment นางก็สวยนะ เดี๋ยวจะให้ดูอ่ะ เอาเป็นเนื้อ matte บ้างแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราเอาเนื้อฟุเนื้ออะไรนะ เนื้อ glitter ค่อนข้างเยอะละ นี่นี่เดี๋ยวให้ดูสี สีอะชัดเลย นี่ นี่ค่ะ สีสวยมากนะจ๊ะ แล้วก็ pigment ชัดนะคะ ทุก palette ที่มาหยิบมานะคะ ชัดหมดเนาะ สวยเลยอันเนี้ย รู้สึกว่าน่ารัก แล้วก็หยิบมาใช้บ่อยมากนะคะ เวลาแต่งโทนชมพูหรือว่าแบบอะไรที่แบบเวลาเราคิดไม่ออก เราก็จะหยิบ palette นี้มาเหมือนกัน รู้สึกว่าเออมันสวยดีนะคะ เอออันต่อไปกันเลยดีกว่านะจ๊ะ เดี๋ยวคลิปจะยืด อันต่อไปกันนะคะ เป็นเครื่องสำอางฝั่งยุโรปบ้างเนาะ ก็ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยไม่มีวางขายในไทยแล้วนะคะ นั่นก็คือของ เอ็น ว ไว เอ็กซ์ นะคะทุกคนนี่เป็นรุ่น Ultimate นะคะ Professional Makeup เนาะ Palette Shadow นะคะ นี่ สีด้านในจะให้ดูนิดนึง คือสีแบบจึ้งมากทุกคน แล้วก็ตลับค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่ แล้วก็ pigment อย่างที่บอกว่า เอ็น ว ไว เอ็กซ์ อะชัดมากนะคะ แต่ว่าไม่มีวางขายในไทยแล้วอะแอบเสียใจนิดนึงนะ แต่ก็อยากให้เขากลับมาขาย จะให้ดู นี่สีแบบประกายมากเลยทุกคน คือตอนนี้สวอเต็มแขนไปหมดแล้วนะ จะบอกว่ามันดีมาก คือแบบสวยอะ เป็นสีแบบกันตายเหมือนกันนะทุกคน แล้วก็เป็นทางการได้ แล้วก็เป็นงานแบบว่าเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย เออหน่อยเนาะ สุภาพ อันเนี้ยได้เลย เป็น palette ที่แบบ ก็อีกอันนึงที่รู้สึกว่า เออ ก็หยิบมาใช้บ่อย เพราะว่างั้นจะไม่ มันจะไม่เป็นหลุมขนาดนี้นะคะทุกคน อ่ะ จะให้ส่องแสงดูอีกทีนะหาว่าไม่ใช้นะคะ นี่ใช้นะจ๊ะ เป็นขนาดนี้แล้วค่ะทุกคน palette ที่รู้สึกว่า เออ สีจึ้ง ปัวชัด เหมาะกับการใส่ฝอเลย หรือว่าจะเป็นแบบว่าฝอเกากรุบๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าสวยเลยนะคะ นั่นก็คือของ Zoeva นะคะทุกคนนี่เป็นสีแบบนี้เนาะ ตลับทองนะคะ จริงๆเขาจะมีตลับใหญ่แล้วนะ แต่ว่าไปใช้เป็นตลับเล็ก เพราะอย่างที่บอกไปว่าเราไม่ได้ใช้แบบ palette ที่มันใหญ่มากแล้ว เราค่อนข้างที่จะจัดเก็บพื้นที่ให้มันแบบคุ้มๆหน่อย เพราะว่าด้วยความที่ว่าเราก็ไม่ได้เป็นอยู่ห้องใหญ่หรือว่าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนเนาะ แต่สีเนี่ยใช้ได้ทุกผิว ใช้ได้ทุกวัน สวยนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงว่า glitter เนี่ย shimmer เขาเนี่ยจึ้งแค่ไหน นี่จะให้ดู จะปาดให้ดูนะคะทุกคนนี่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 ดูดูดู โอ้โห ทองแบบเนี่ยเลยอะ คือสีเป็นสีแบบ summer ส้มๆ เป็นสีโทนนิยมอยู่แล้วอะรู้สึกว่าเออมันใช้ได้ทุกวันเหมือนกัน แล้วก็เป็นโทนส้มที่ไบร์ทรู้สึกว่าชอบนะคะทุกคนเนาะเขามีครบจริงๆนะ แล้วก็อันนี้เนี่ยมีขายในโซอีโซอีว่าเอ้ย <laughs> พูดอะไรวะ พูดอยู่ว่าโซมีขายที่โซอีว่าเลยอะแบรนด์โซอีว่ามีขายในช็อปซีโฟล่านะคะ ก็ลองไปเลือกกันดูเนาะถ้าใครชอบแบบ palette ใหญ่ก็ไปจัดนะคะ แล้วเขาก็มีหลายสีด้วยนะ แล้วไบร์ทรู้สึกว่าเนื้อเขาเนี่ยดีนะคะ ก็เลยชอบเนาะก็นี่ยังใส่กล่องอยู่เลยรู้สึกว่าเป็นคนชอบแบบเก็บอะไรให้มันเรียบร้อยนิดนึงต่อไปอ่ะไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่าเป็น palette แรกๆที่ไบร์ทน่าจะมีแหละตอนแบบแบบไม่เกินห้าชิ้นอะไรเงี้ยตอนทำคลิปเล็กๆเริ่มเลยนะคะทุกคนเนาะก็เป็นของโจวีน่านะคะสี Coral นะคะ Eye Palette ของพี่แก้มกี้เนาะจะบอกว่าใช้มานานมากแล้วแล้วซื้อแล้วก็ใช้อย่างคุ้มมากทุกคนด้านในนี่ โอ้ย ด้านในจะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ ก็คือสีนะมีความ coral เลยชมพู shimmer ดีมาก glitter ดีมาก เนื้อสีชัดนะคะ และสีน้ำตาลเข้มๆเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยเอาทำเป็นอายไลเนอร์เนี่ยชัดที่สุดในบรรดานี้แล้วเบนรู้สึกว่าทำ pigment สีอะค่อนข้างโคตรดีเลยทุกคน แล้วก็ไปใช้สิ่งนี้บ่อยมากที่เป็นทอง glitter เนี่ย shimmer เนี่ยพูดทอง glitter shimmer พูดสลับไปกันนะ พูดผิดต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้ดึกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ จะบอกว่าเนื้อเขาแน่นมากทำมาดีมากค่ะทุกคน เนี่ยดูดิแน่นกว่าสีอื่นปะเห็นไหม ไม่ได้พูดอวยนะทุกคนดูดิ นี่ดู แต่ว่าทุกอันก็ชัดนะ แต่อันเนี้ยแน่นปึก งานใส่ฝอต้องจัดอันเนี้ย เห็นปะทาสีเดียวยังรอดเลยอันเนี้ยจริงๆทุกคน เป็นอีก palette หนึ่งที่ไบรู้สึกว่าใช้บ่อยเหมือนกัน แล้วก็หยิบมาใช้บ่อยจริงๆ แบบรู้สึกว่าเออ pigment นางชัดดีอะแทบแทบ ปกติเราจะไม่แต่ง tap เยอะขนาดนี้แต่พอแบบปัดๆนิดนึงเราเฮ้ยเลิศแล้วก็จิกสีเนี่ยในแปรงของเราได้ค่อนข้างที่จะดีนะคะทุกคน ขนาดใช้แปรงแบบ ไม่ได้แพงมากทุกคนยังจิกสีได้ดีมากเลยนะ palette บางตัวเนี่ยจะยังจิกสีไม่ติดเลยถ้าแปรงไม่ดีจริงๆอะแต่อันเนี้ยโอ้โห สีมันชัดเกินนี่ก็คือต้องให้แล้วราคาก็ไม่ได้แรงหลักร้อยนะคะทุกคนเนาะก็เขามีอีกสีหนึ่งนะคะ ก็รู้สึกว่าอีกสีหนึ่งก็สวยนะ Dessert นะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะก็สวยเหมือนกันซึ่งใบเนี่ยซื้อมาเองนะคะทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันคุ้มมากทุกคนมันเป็นขนาดแบบพกพาเล็กมินิมอลด้วยความที่เราชอบแบบ palette เล็กๆอย่างที่บอกไปเนาะย้ำแล้วย้ำอีกอะไรก่อนงง ก็เป็นของแบรนด์ไทยนะคะก็คือ Cute Press นะคะทุกคนเนาะเป็น palette ใหม่นะคะจาก Cute Press นะคะ Eye and Cheek Mini Palette นะคะเป็นเบอร์ที่ไปใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ Neutral Nude นะคะทุกคนเนาะ อันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดว่าเอาไปแต่งหน้าในคลิปที่แบบใช้ห้าชิ้นหรือเปล่าจำไม่ได้นะ สามารถย้อนไปดูได้นะคะ ก็เป็น palette size mini อย่างนี้เลย นี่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 อุ้ยเห็นท้อง เป็น palette ที่มีสีเนื้อ shimmer เนื้อ matte มีครบหมดนะคะ แล้วก็อีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็เป็น blush on ซึ่งโคตรคุ้มสุดๆนะคะ ราคาแบบหลักร้อย แล้วก็เป็น palette แบบเนี่ยสี่เหลี่ยมเงี้ยทำแพ็กเกจออกมาดีด้วยนะ คือมันมีความแบบ blush on ด้วย แล้วก็ ตาสีสีคือเหมือนแบบคิดไว้แล้ววันนั้นว่าจะแต่งอะไรก็คือครบนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะเลยอันเนี้ย ถ้าหยิบมาใช้ก็คือใช้งานง่ายมากนะคะทุกคนเขาจับคู่สีมาให้แบบเลิศอะถ้าตอนนี้ไปนับประมาณน่าจะถึงสิบแล้วนะคะ ก็น่าจะเป็น top สิบแล้วกันเนาะ ก็อันต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้เลย ของ นานะคะ Orgasm นะคะทุกคนเนาะนี่เป็น palette mini นะคะ palette mini Orgasm นะคะทุกคนเนาะซึ่งความ Orgasm ของนาคือแบบ ดูแพงมาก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 นะคะ ต้องพูดงี้ก่อนเนาะแล้วก็ด้านในเขาเนี่ย สวยเลย เป็นสีที่ไม่เวิร์นเวอร์นะคะ เป็นสีแบบผู้ดีดูหรูอะดูแพงมากมากนะคะ สีแตกแตนแบบไม่ไหวนะคะ ทุกคนดูดิ ความ Orgasm เนี่ยเขาจะมีความแบบว่าเน้นด้วยความที่ว่านาเนี่ยเขาจะเน้นความแบบฉ่ำๆบ่มๆมีความแบบเล่นแสงละเลื่อสีอะไรอย่างเงี้ยเออก็คือเลิศด้วยความที่ว่าไบร์ทจะใช้คู่กับที่เป็นแบบ ตลับของ blush on แล้วก็ไฮไลท์เขาอะโอ้โห แตกแตนไม่ไหวนะจ๊ะแล้วถ้าจะให้แนะนำในไลน์ของนาเนี่ยไบร์ทอยากให้ลองที่เป็น blush on Orgasm สักรุ่นหนึ่งจัดนะจ๊ะจริงๆสีสวยมากคือแบบแทบไม่ต้องปัดไฮไลท์เลยเอาจริงวาวฉ่ำสวย pigment ดีเลิศแต่อันสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนที่ไบร์ทก็ใช้บ่อยนะคะแต่จะดูเหมือนแบบเราแทบจะไม่ให้น้องเปิดเขอะนะคะแต่ก็หยิบมาใช้บ่อยมากนะคะนั่นก็คือของ Supermom นะคะทุกคนเนาะเป็นแบรนด์ไทยนะคะเป็น palette น้องหมีนะคะตัวนี้เนี่ยไปซื้อมาในราคาโปรที่แบบโอ้โหคุ้มค่ามากทุกคนจะบอกว่า packaging อะน่ารักแล้วนะแต่ข้างในอะสีสวยแล้วก็ใช้ได้จริงทุกคน อันนี้จะเป็น palette ที่รู้สึกว่าน่าจะขนาดไซส์ใหญ่สุดแล้วนะ เออ แต่อันนี้ก็อาจจะไม่ได้เอาไปพก ไว้ข้างนอกหรือว่าเวลาไปแบบที่ไหนก็แล้วแต่เงี้ยก็จะไม่ได้หยิบใช้ก็จะอาจจะใช้แค่ที่บ้านอะไรเงี้ยเพราะว่า มันความมันใหญ่แค่นี้ใหญ่ขนาดนี้ก็ถือว่าใหญ่สำหรับไบร์ทแต่ไบร์ทก็ไม่ได้เอาไปอยู่แล้วเนาะแต่ว่าก็จะเลือกที่เป็น palette ขนาดพกพาแต่รู้สึกว่าสีน้องเขาทำมาดีนะคะทุกคนเนาะแล้วก็ มีหลายคนน่ะ request มาเลยว่าอยากให้ไบร์ททำ palette Supermom ตัวใหม่แต่ว่าไบร์ทไม่แน่ใจว่าเออมันผลตอบรับจะเป็นยังไงแล้วก็ ราคาเท่าไหร่ไบร์ทยังไม่ได้ไปศึกษาเลยอะทุกคนเดี๋ยวไบร์ทจะพยายามดูให้อีกทีนึงนะคะใจเย็นๆเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยชอบแค่แพ็กเกจเลยโดนใจมากจิตโดนละนะ เดี๋ยวขอให้ดู pigment นิดนึงก่อนอ่ะ สักหนึ่งกลุ่ม อ่ะเป็นเนื้อ glitter แล้วกันนะคะมือจะหมดแล้วนะคะทุกคน โอ้นี่ สีมีความแบบชัดเลยจ้าพอๆกับโจวิน่าเลยนะว่าแบบ แต่ไบร์ทก็ไปดูในแบบอืมเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออ palette ตัวใหม่สมมติมา รีวิวก็มีหลายคนแล้วนะเขาบางคนก็บอกว่าเออมันก็ดีบางคนมันก็บอกว่าไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ดูให้อีกทีนึงนะจ๊ะนี่นี่ แต่ palette น้องหมีอ่ะสีชัดดีจริงนะคะทุกคนแล้วก็ palette ทุกอย่างนะคะที่ไบร์ทเนี่ยได้จัด top นะคะหรือว่าไม่ได้จัด top เราก็คือหยิบตามชอบความรู้สึกอะเพราะว่า palette เรื่องจริงมันมีเยอะกว่านี้อีกนะคะทุกคนก็ ยกมาแล้วประมาณสิบอันละกันเนาะที่ใช้แบบในปีที่แล้วด้วยแล้วก็ปีนี้ที่ยังใช้อยู่รู้สึกว่าเออหยิบใช้บ่อยกว่าตัวอื่นๆที่ไม่ได้ยกหยิบมานะคะก็เป็นประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าเออแบรนด์ไทยมันก็ไม่แพ้อะไรนะเอาดีๆแบรนด์เกาหลีก็ดีนะแบรนด์ฝั่งยุโรปฝรั่งก็เลิศนะมันเลิศทุกแบบมันแล้วแต่ เราเนี่ยจะชอบใช้นิยมแบบไหนนะคะส่วนตัวเราไปเนี่ยใช้ได้หมดไม่ติดนะคะถูกและดีหรือว่าแพงไปเลยอะไรเงี้ยก็ใช้นะแต่ว่าจะไม่เอาแบบโอ้โหแพงจนแบบเอาไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยก็ยังแบบ เก็บเล็กเก็บน้อยไปนะคะเดี๋ยวอันไหนอยากลองก็จะซื้อเอานะจ๊ะก็ประมาณนี้นะคะทุกคนวันนี้นะคะไบร์ทนะคะก็ได้มาจัด top อันดับนะคะพาเลตตาอายแชโดว์นะคะที่ไบร์ทใช้แล้วก็คือรู้สึกว่าชอบมากมากๆนะคะซื้อมาแล้วก็คือคุ้มมากเนี่ยก็คือจัดให้แล้วนะจ๊ะทุกคนหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบกันนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะไบร์ทนะคะก็ไม่มีอะไรนะคะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะช่วยฝากคลิกไลค์ subscribe กระดิ่งด้วยนะจ๊ะแล้วถ้าใครนะคะรอติดตามนะคะคลิปรองพื้นแป้งมัสคาร่าหรือบาบาบาทุกอย่างก็ลองคอมเมนต์ request เรียงๆมาเลยนะคะว่าอยากให้ทำอันไหนก่อนหรือรองพื้นก่อนแป้งก่อน contour ก่อนดินสอเขียนคิ้วมัสคาร่าจิปาถะนะคะคอมเมนต์เข้ามานะคะเดี๋ยวจะไล่เรียงทำให้นะคะทุกคนเนาะเพราะว่าไหนเนี่ยเราทำจัดอันดับมา blush on แล้ว palette แล้วนะคะอันต่อไปเป็นอะไรหรือว่าจะเป็นลิปเออลิปก็มีความน่าสนใจอะยังไงนะคะก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะ